หนูชื่อ
ฮาเด
อ้าว พี่อ้อถามว่า หนูจะทำอะไรคะ
ฮาอาดิม
หนูจะทำอะไรคะ
ห้า
ระบายสีค่ะ
สี่ห้า
ระบายสีรูปอะไรคะ
ห้า อาน้ำบาเจ
อ้ามไอติมอ่าหนูระบายไอติมสีอะไรอะคะ
ไออาอา ซี
ไอติมสีอะไรคะ
ฮ่าฮ่าอานิอานิมไอไอ
จ้า
ห้า
จ้า ระบายสีกับพี่อ้อยเหรอคะ
ตอดีอาหาใจ
ใช่ หนูระบายน่องไก่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรับอัมอัมอัม
อ้าวอ้ำอ้ำด้วย อ๋อ แล้วหนูจะระบายอะไรอีกคะ หนูจะระบายอะไรอีกคะ หนูจะระบายระบายรูปอะไรคะ
โอเค
วิจิเปิดสิ เปิด เปิดหนังสือขึ้นมา หนูจะระบายสีอะไรคะ ไหนเปิดให้พี่อ้อยดูก่อน ไหนดูซิ อุ้ย มีรูปอะไรมั่งคะเนี่ย
ที่ที่เขียว
มีเค้ก
โอเค
เค้กกับอะไรอะคะ
อ่ะ อีใช่เออ
เอาออกค่ะ เอาออกค่ะ วิจิระบายน่องไก่ด้วยใช่ไหมคะ ระบายอะไรอีกคะ อะไรอีกคะ
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อะไรอีกคะ
อ้อ
โอ้ยเฟรนเฟรนเฟรนไฟรายใช่ไหมคะ ระบายไหมคะ
ไม่ไง
ระบายไหม ระบาย
ค่ะ
เอาสีอะไรคะ
ไอ
พี่จีจะเอาสีอะไรคะ พี่อ้อยหยิบให้นะคะ เอาสีเหลืองไหมคะ
ยู
โอ้ยหล่นหยิบขึ้นมาค่ะ ระวังหัวด้วยนะ
ยังไม่เชีย
จ้า ขึ้นมา อ่ะ ระบายเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายสีอะไรคะเนี่ย นี่นี่เฟรนช์ฟรายสีอะไรคะ
อีไทย อีไทยอีชา
อ่าอ่ะใส่กับพิซซ่า อ่ะ นี่นี่นี่ เอานี่ นี่พี่อ้อยจะทำให้ดูนะ แล้ววิจิทำตามนะคะ นี่
อีไทย
เฟรนช์ฟราย
อีไทยค่ะอี
ใช่ เฟรนช์ฟรายค่ะ
ฮ่าฮ่า
อ่ะ วิจิทำมั่งค่ะ
เอไอไอไอเซเบน
อ่ะพี่อ้อยจะให้หนูระบายไงคะ
ห้า
ทำไมต้องให้พี่อ้อยระบายคนเดียวอะคะ หนูต้องช่วยพี่อ้อยด้วยสิ
อภัยค่ะ
โอเคนะคะ สวยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครระบายคะ
ไอไอค่ะ
อ๋อเหรอคะ วิจิระบายได้ไหมคะ
เอเอาค่ะ
ทำไมอะคะ
ค่ะ
หนูต้องทำสิคะ อ่ะ ให้วิจิโชว์สิคะ
อีอาฮาดิสี
อ้าว ให้พี่อ้อยระบาย พี่อ้อยอยากเห็นวิจิระบาย อ่า วิจิเอาสีส้มนะคะ อ่า พี่อ้อยช่วย อ่า ช่วยพี่อ้อยนะ อ่า ทำอย่างนี้ทำนี้เอ๊ะทำดีๆจับดีๆจับดินสอจับใหม่ที่น่ะจับไม่ถูกอืม เก่งมากค่ะ ให้มันอยู่ในกรอบนะคะ นี่เดี๋ยวพี่อ้อยจับมือให้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่จีก็ทำตามนะคะ อืมเก่งมาก สวยด้วยเห็นไหมเอาสีส้มนะคะอ่ะพี่จีขยับเก้าอี้เข้ามาค่ะ อืม ระบายให้มันเลยนะคะอย่าให้เลยเส้นนะคะ เก่งมาก
เจ้าไป
ระบายได้ค่ะ พี่จีทำได้ อ่ะเร็วอ่ะจับใหม่อ่ะจับนี้อ่ะ พี่อ้อยช่วยก็ได้อ่า